ใช่ แล้วคุณครูมีเพลงเกี่ยวกับผีเสื้อพวกนี้มาด้วยนะ มันร้องอย่างนี้ ให้พี่ฮัสกี้ร้องหรือจะให้คุณครูร้อง พี่ฮัสกี้นะ พี่ฮัสกี้ไหวไหม
จะลองดูครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ต้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ช้ำใจพุ่มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ช้ำใจพุ่มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้นอเปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย ว้าวเด็กๆร้องได้ด้วยตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เด็กๆทุกคนเก่งจังเลยฮัสกี้รักทุกคนเลยนะ และเด็กๆรักฮัสกี้มากไหมนะ อุ้ยฮัสกี้เขิน
โอเค ขึ้นได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวมีอีกสองเพลง มีอีกสองเพลงนะคะ เด็กๆรู้จักเพลงแมงมุมกันไหม
รู้จัก
อ่ะ
อยู่บนหลังคา
งั้นเดี๋ยวให้พี่ฮัสกี้ร้องก่อน พี่ฮัสกี้เป็นนักร้องนะ
ใช่ครับผมเป็นนักร้องนี่ นักร้อง ฮัสกี้เป็นนักร้องนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ฮัสกี้ร้องให้ฟังก่อน ดีไหมคะ อ่าพร้อมไหมพี่ฮัสกี้
พร้อมครับ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันทุกคนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
ได้ไหม อ่า ร้องกับคุณครูก่อนทีละหนึ่งท่อน คุณครูร้องก่อนแล้วก็เด็กๆร้องตามนะคะ อ่ะ แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันบินไปขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว เดี๋ยวมาร้องพร้อมๆกันนะคะ พี่ฮัสกี้พร้อมไหม
พร้อมครับ เด็กๆพร้อมไหมครับ หนึ่งสองสาม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันทุกคนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันบินไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
ทำท่ากันได้ไหม เมื่อกี้พี่ฮัสกี้ทำท่าอะไรบ้าง อ่ะ มา เดี๋ยวทำพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนร่วงหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันบินไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุก เก่งมากๆเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆร้องเพลงนิ้วของฉันอยู่ไหน ได้ไหม ไหนให้พี่ฮัสเดี๋ยวให้พี่ฮัสกี้ร้องเป็นตัวอย่างก่อน พร้อมไหมพี่ฮัสกี้
ร้องครับ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือ
ไร
ไปก่อนละ สวัสดี
ได้ไหมคะเด็กๆงั้นเดี๋ยวให้พี่ฮัสกี้เป็นคนเต้นเดี๋ยวคุณครูเป็นคนร้องให้นะเด็กๆช่วยกันร้องด้วยนะคะพร้อมนะ1 2 3นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้า
อยู่นี่จ้า
สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดี มาเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยสิครับ เอ๊ะคุณนายครับมีเพลงต่อหรือเปล่าครับ มีอยู่แล้วพี่ฮัสกี้เดี๋ยวให้พี่ฮัสกี้นั่งดูแป๊บนึง อ่ะ ชูมือขึ้นมาสองมือ มือข้างหนึ่งไว้ข้างล่าง อีกข้างหนึ่งไว้ข้างบน ฟังคุณครูร้องก่อนนะคะ 1 2 3 4 5ลูกลิง5ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งล้มลงมาหัวปูดหัวโนคุณแม่โทรหาคุณหมอคุณหมอก็เลยบอกว่า ห้าม
เจ้าลิงกระโดดบนเตียงต่อไป
เดี๋ยวเรามาร้องตั้งแต่5ตัวจนถึง ตอนนี้เหลือลูกลิงกี่ตัว
4
ลูกลิง4ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียงตัวหนึ่งล้มลงมาหัวปูดหัวโน คุณแม่เลย หมอคุณหมอก็เลยบอกว่า
ห้ามเจ้าลิงกระโดดบนเตียงอีกต่อไป
ตอนนี้เหลือลูกลิงกี่ตัว สามตัวอ่ะ ทำเหมือนเดิมเอามือวางไว้ ตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งล้มลงมาหัวปูดหัวโน คุณแม่โทรหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่า เออตอนนี้เหลือลูกลิงกี่ตัว สองตัวอ่ะลูกลิงสองตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่งล้มลงมาหัวปูดหัวโน คุณแม่โทรหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่า
ห้ามเจ้าลิงกระโดดเตียงอีกต่อไป
ตอนนี้เหลือลูกลิงกี่ตัว หนึ่งตัวอ่ะลูกลิงหนึ่งตัวกระโดดเล่นอยู่บนเตียง ตัวหนึ่ง แม่โทรหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่า
ห้ามเจ้าลิงกระโดดเตียงอีกต่อไป
โอเคเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค สามอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งโยงโยงจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเธออย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเธออย่าพูดปด จะเป็นดังมดเป็นอึ่งอ่างเก่งมากหนึ่งสองสาม เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัว มันทำหัว โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ลูกไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่
อ่ะ
ชวนกันไปคุยเคียหากิน บางก็บิน บางก็บิน ชวนกันกินจนตัวมันใหญ่วิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวรับพาเราไป
<laughs> เออ เอ้ย
มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับ
เอ้ย
มาวิ่งเร็วรีดูสิหายไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกลับกลับกลับ
เก่งมาก
มาช่างสง่าดูท่าเข้าทีเจ้ามาแสนดีให้พงทีวิ่งกลับกลับกลับ ที่กบมันร้องเพราะว่าท้องมันปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ท้องเอ๋ยทำไมจึงปวด ที่ท้องมันปวดเพราะว่ากินข้าวดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบ ที่ข้าวมันดิบเพราะว่าไฟมันดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ไฟเอ๋ยทำไมจึงดับ ที่ไฟมันดับเพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก
เออ
ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก ที่ฟืนมันเปียกเพราะว่าฝนมันตก ทำไมจึงตก ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก
ตัวเองก็ถ่ายไปให้ไปนั่งดูหนัง
ที่ฝนมันตกเพราะว่ากบมันร้อง สองสามจับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสีต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสีต้องแปรงขึ้นลง แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเธอไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาวเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ ขาแช่คานขาแช่คานทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำมันออกมาให้หมด
เอ อ เออเป็นไงจังหวะวะ
มันขาวัว มันขาควายต่อเลย
เออ
ดำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นหนึ่งสองสามเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง
ตอบลิง
ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
อ่า
ออกเที่ยวหาผลไม้กิน
อ่า
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่มันทำหัวผลุบผลุบโผล่โผล่
มาอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
เอ้ยฉันต้องไปตัดท่อนนี้อะดิ
เออ
นกเขาอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับ
อุ้ย
ตัวเมียตีปีกพับพับตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรูตัวผู้ขานรับจุกรูจุกรูกำลังสบายจงตบมือพลัน
เอ อ จุกกูจุกกู ตึบตึบอืม
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เออ
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน
แปะแปะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Now I know my ABC. 26 Everybody sing with me. ตามจังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้นาข้อยฮง นาข้อยฮง นาข้อยฮง ให้ส้งข้อยเปียก ส้งข้อยเปียก ส้งข้อยเปียก ให้เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก เสื้อข้อยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จับแมงอีหยัง โอ้ แมงจีนูน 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 ใต้ต้นบักเขียด ต้นบักเขียด ต้นบักเขียด เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับข้อย เต้นกับข้อย เต้นกับข้อย กอเอ๋ยกอไข่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามถี่ ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพาน ตอประตักหุนหัน ทอทหารเข้ามารอ ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ธอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฟ้าทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภางามลาย มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบงัน ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฬอจุฬาท่าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต เย้ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เอ๊ะหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน
เก่งมาก
แต่เด็กๆต้องช่วยกันร้องดังๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม นกเขาบินข้ามเขา ไม่ใช่นกเราก็แต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวผู้ขานรับ จูจุ๊บจู สอง สาม กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระโดดแลมอง ปลาในคลอง กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระโดดแลมอง ปลาในคลองมี